สวัสดีผมโยผม Beam อยากใหญ่ต้องเล่นนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิดพื้นสำหรับมือใหม่นะครับผมคนที่เริ่มวิดพื้นวิดพื้นไม่ได้ครับ จะมีสองขั้นตอนนะครับผมสำหรับคนหัดเล่นหัดวิดพื้นหัดออกกำลังกายนะครับผม ไปดูท่าแรกกันเลยครับผมให้ ไม่ไปทางนี้ ให้หาพื้นเรียบๆหรือว่าหาอะไรมาปูไว้นะครับเพราะว่ากันการเจ็บที่เข่าได้นะครับผม อ่าขั้นขั้นแรกคือ คุกเข่าแบบนี้นะครับผมแล้วกางมือให้พอประมาณ แล้วก็ ให้ตอนตอนลงครับเอาขาขึ้นครับตอนลงก็ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าคน เล่นแรกๆก็ยังไม่ต้อง ลงสุดนะครับผมลงประมาณนี้พอ แต่ถ้าสมมติเล่นมาเล่นได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับผมให้ลอง เพิ่มจากที่ลงไม่สุดทำให้เป็นลงสุดแทนนะครับผม อ่า ถ้าถ้าแบบนี้คือ ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่พอวิดพื้นได้อยู่แล้วแต่ว่าวิดได้ ยังไม่ถึงสิบทีอย่างนี้นะครับผมก็จะมีอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้จบจากท่านี้ก่อนผมไปสอนนะครับผม อ่าท่าแรกก็ คุกเข่าไปแล้วก็ให้ตัวพอดีเอ็นตัวข้างหน้านะครับผม ให้แขนเนี่ย เวลาลงแล้วอยู่ประมาณนี้อกนะครับผมประมาณหัวนม แล้วก็ ยกขาขึ้น แล้วก็ลงไปนะครับผม สำหรับมือใหม่ให้เล่น ก็สำหรับสำหรับ คนหัดเล่นคนตัวผอมนะครับผม ถ้าคนตัวผอมผมแนะนำให้ น้ำหนักเอ้ยจำนวนการเล่นน่ะเยอะ ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ทีนะครับผมแต่สำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะนะผมผมให้เล่นประมาณสัก สี่ถึงห้า ทีนะครับผม แต่อย่างผมผมไปเล่นสิบทีเป็นการสาธิตให้ดูนะครับผม สำหรับคนเล่นแรกๆนะครับผมอาจจะ มีการอาการล้าหรือเมื่อยได้นะครับผมเพราะว่า ยังไม่เคยออกกำลังกายนะครับผม แต่ เวลาเล่นช่วงแรกๆครับช่วงอกอย่างเนี้ย ถ้าจะเล่นกล้ามอกก็ต้องโฟกัสอกให้เป็นนะครับผมแต่ว่าคนที่หัดเล่นแรกๆก็ต้อง วิดให้ได้ก่อนยังไม่ต้องโฟกัสมากนะครับผม สำหรับคนที่อยากลองโฟกัสอกก็คือเกร็งกล้ามอกเวลาแบบตอนขึ้นมาครับผมให้เกร็งแล้วก็ ขึ้นมาอย่างนี้ครับผมโอเคผมขั้นตอนต่อไปก็ สำหรับคนที่เริ่มวิดพื้นได้แล้วครับผมแต่อยากเพิ่มจำนวนที่เล่นได้นะครับผมให้หาความสูงประมาณเกือบเกือบเอวนะครับผม แล้วลอง จับอย่างนี้ครับผม ก็วิดลงไป อืม อย่างเงี้ยผม ถ้า คนที่บ้านหรือว่ามีเก้าอี้ก็ใช้เก้าอี้ลองเป็นการวิดพื้นได้ครับผมหรือว่าใช้อะไรที่มันสูงๆก็วิดพื้นได้นะครับผม มีน้องผมคนนึงนะครับผมที่ผม เคยสอนวิดพื้นตอนนั้นนะผมผมอัดอย่างเดียวเลย วันนั้นผมให้มันวิดพื้นครั้งแรกวิดไปทีเดียวหนึ่งร้อยทีผมเซตละสิบที จนกลับบ้านไปถึงกับระบมเลยนะครับผม มาผมพาไปดูน้องผม นี่ครับน้องผมแนะนำนี้ชื่ออะไร
ครับผมชื่อเบนซ์ครับ
<laughs>
เบนซ์อยากใหญ่ต้องเล่นครับผม
อ่ะไหนทำไปดูดิแรกๆสอนมันวิดพื้นยังไงไหนดูดิ
นี่ครับ
แรกๆผมก็จะสอนมันให้เอาคุกเข่าเหมือนแบบนี้แหละครับแต่ว่า ให้สิบทีเลยแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ก็ช่วยมันพยุงขึ้นมานะครับผมจนครบร้อยทีครับสิบเซต อ่ะเริ่ม
ที
สิบทีไปแบบธรรมดาก่อน อ่าถ้าสำสำหรับคนที่ วิดได้สำหรับระยะหนึ่งเลยนะครับผมให้เพิ่ม เป็นจากเข่าชั้นพื้นให้เป็นแบบเข่าร้อยนะครับผมแบบเป็นพื้นแบบพื้นฐานนะครับผม ก็ อยากโฟกัสอกก็ลงให้มันสุดนะครับผมแล้วก็เก่งเวลาขึ้นมานะครับผม แต่ผมสาธิตดูสิบทีครับผม หนึ่งแต่ว่าไม่ไม่ต้องเอาแตะพื้นขนาดนี้นะครับผมให้ เป็นระยะห่างจากพื้นด้วยนะครับ อ่าจากท่าที่ผมวิดไปเมื่อกี้นะครับผมก็ไอ้น้องคนนั้นอ่ะมันหรือไอ้เบนซ์อ่ะ มาตอนแรกๆอ่ะมันยังวิดไม่ได้สักทีเลยมาตอนนี้มันวิดแบบพื้นฐานได้แล้วครับผมให้มันดู เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วมันขี้เกียจเหมือนกันไอ้เนี่ย
สิบทีนะ
<laughs> ไปดู แต่ว่าให้มันวิดพื้นแบบผมนะครับผมแบบสิบทีแบบพื้นฐาน เอาเข่าขึ้น แต่นี้มันยังโฟกัสจุดไม่ค่อยเป็นนะครับผม ไหนบอกดีว่าช่วงแรกๆที่ออกกำลังกายเป็นไง
ก็ช่วงแรกก็วิดไม่ได้เลยครับ วิดได้แค่รอบเดียวแล้วก็ปวดปวดเมื่อยวิดไม่ได้ครับ แล้วพอหลังๆมาก็วิดได้ทีละเซตทีละยี่สิบสามสิบครับ
สำหรับคนที่ อยากให้สอนอะไรมากกว่าวิดพื้นนะผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผม ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นแรงกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมสวัสดีครับ